ไม่ไม่คม
โอเค ทันไหมพี่ โอเค ตามออเดอร์นะครับอันนี้ก็เป็นทุเรียนมูซังคิงเบตงนะครับของปีนี้นะครับนะครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็น ทุเรียนมูซังคิงก็จะเป็นนะครับตูดเป็นดาวนะครับนะตูดเป็นดาวนะครับ เนื้อข้างในเป็นสีเหลืองทองนะครับ แล้วก็ลักษณะกินเนี่ยนะจะออกเนื้อครีมนะครับ จะไม่จะไม่กรอบนอกนุ่มใน นะครับนะโอเคนะครับนี่นะครับ
อบจ เบอร์ก็ไม่ดู เบอร์ไป เที่ยวแล้ว
ทุเรียนโอฉีนะครับ ทุเรียนโอฉีก็ลักษณะเนื้อก็จะออกสีส้มนะครับ ออกส้มแบบพาสเทลพาสเทลหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนทุเรียน มูซังคิงนะครับ ก็จะเนื้อจะออกสีเหลืองทองนะครับ
สวยไหม
นี่ครับ นะ ก็เรากินนิยมกินแบบ creamy นะครับ เป็นครีมทั้งสองทั้งสองสายพันธุ์เนี่ย นะนิยมแบบ กินแบบ creamy นะครับ เป็นครีมนะครับนะ มันจะนุ่มนะครับละเอียด ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับทุเรียนโอฉีนะครับ อันนี้ลูก ตัดสุกนะครับ ตัดสุก เดี๋ยวชิมให้ดู บิสมิลลาห์ อือหือนะครับ อือหือ
เป็นไงครับ
อือหือ อืมลูกที่ผมเจอ
โอ้โห ดูเม็ด
เม็ดแต่ว่าจริงๆเม็ดไม่ได้รีบนะ
อือหือ
แต่ว่าบางลูกอ่ะบางลูก
เม็ดบางลูกอันนี้สุดยอดมากลูกนี้
อืม
สีสวยมากครับละมุน
ครับ อือ ทุเรียน มูซังคิงนะครับก็มันก็มีหลายราคานะครับ เหมือนที่บอกนะครับ มันก็จะมีต้นแก่นะครับ ต้นสาวนะครับนะก็ตอนนี้ก็มันมีหลายราคานะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ ราคาส่งเกรด A นะครับถ้าเกิดเป็นเกรด C เกรด B ก็ ลดหลั่นตามลงมานะครับนะในส่วนของ โอ ชี นะครับก็เกรด B อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เกรด A อยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับที่เขาขายกันอยู่ นะครับก็ในประเทศก็เป็นที่นิยมของ นะชาวต่างชาตินะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ
ความแตกต่างระหว่างทุเรียนโอฉีนะครับกับทุเรียนทั่วไปนี้แตกต่างกันยังไงครับ
เอ่อโอฉีนะครับก็จะเป็นทุเรียนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อของประเทศมาเลเซียนะครับ ก็เป็นทุเรียนเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ที่ ชาวมาเลเซียนะครับ นิยมรับประทานกันนะครับ ก็ลักษณะของทุเรียนโอฉีนะครับ ก็เนี่ยครับนะก็ที่ตูดจะเป็นหนามดำหรือหรือที่เขาเรียกว่าหนามดำนะครับเนี่ยที่ก้นมันเนี่ยครับ นะจะเป็นหนามดำนะครับ ส่วนมูซังคิงเนี่ยนะตูดจะเป็นดาวนะครับนะตูดจะเป็นดาวลักษณะ นะสองสายพันธุ์นี้ก็มาจาก ประเทศมาเลเซียเหมือนกันนะครับนะมีเชื้อสายมาจากมาเลเซีย ซึ่งเอามาปลูกใน เบตงบ้านเรานะครับ
คุณมีความเชื่อมั่นยังไงกับทุเรียนไทยแล้วก็ที่แตกต่างกับทุเรียนต่างประเทศครับ
ครับก็ ผมคิดว่าทุเรียนไทยเราเนี่ยนะครับเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับนะ ในเรื่องของ เนื้อนะครับในเรื่องของการปลูกนะพิถีพิถันการปลูก นะครับ ก็ยังไงก็คิดว่าทุเรียนไทยสามารถ สู้กับทุเรียน ประเทศอื่นได้นะครับ แล้วก็ทุเรียนไทยเราเป็นทุเรียนที่คิดว่า น่าจะระดับต้นๆของโลกนะครับ ที่ ส่งออกแล้วก็ มีการผลิตนะครับ เยอะที่สุดนะครับ
มีความกังวลไหมว่าทุเรียนที่ส่งไปจีนเนี่ย แล้วมีประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มาส่ง ตีตลาดในบ้านเราอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าชาวสวนนะครับนะ ทุเรียนเนี่ยชาวสวนทุเรียนช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็รักษาคุณภาพนะครับของทุเรียนประเทศไทยเราไว้เนี่ยทุเรียนไทยเราไว้เนี่ยผมว่า ก็คือยังไงก็ทุเรียนไทยก็ยังเป็นทุเรียน number one นะครับที่ส่งออกแล้วก็เป็นที่ต้องการของประเทศจีนอยู่ นะครับผมคิดอย่างนี้นะครับที่สำคัญคุณภาพ
กระแสตอบรับในทุเรียนโอฉีในเมืองไทยเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับต่างประเทศ
ครับก็เบตงนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดกับพรมแดนนะครับนะมีชาวมาเลเซียสิงคโปร์นะครับมาเที่ยวนะครับยิ่งสถานที่เบตงเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ได้มาชิมทุเรียนนะครับนะชาวมาเลเซียเองนะครับซึ่งมีทุเรียนโอฉีอยู่แล้วนะครับก็ยังบอกว่าทุเรียนโอฉีเบตงเนี่ยนะครับโอเคนะครับอร่อยนะครับนะอาจจะอร่อยมากกว่าประเทศเขาอีกนะครับ